สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะ พาพี่น้องเลาะมายามด่างยามมองเหมือนเดิมครับผม มาลุ้นกันเบิ่งว่ามื้อนี้บ่าวไก่จะได้ปลาไปให้ยายไพอีกบ่ สิไปได้ปลาสิไปให้ยายไพพอได้ตากอีกบ่ครับมื้อนี้ ถ้าติดตามรับชมนำบ่าวไก่เด้อครับพี่น้อง เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ บ่าวไก่ขอบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ ที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่กับยายไพนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมายามด่างหาปลาคือเก่าแล้วครับ ใส่มองคือเก่าพี่น้อง มองก็สามใส่ ก็สิพาพี่น้องมายามเบิ่งว่าสิได้บ่ สิมีปลาถืกมองให้บ่าวไก่บ่มื้อนี้ มื้อคืนฝนก็ทำท่าสิตกอยู่ครับ แต่ว่าหันบ่ตก แต่ว่ายามมื้อเช้านี่ก็เป็นครึ้มๆ ว่า ไปครับ ไปยามเบิ่ง บัดหาฝนตกฝนย้อยลงมา อันสิถ่ายทำให้พี่น้องบ่ได้ว่าบ่าวไก่สิได้ปลาบ่ ปลาสิถืกมองถืกด่างบ่าวไก่บ่ ไปครับ ไปลุ้นเบิ่งครับ ครับ บ่าวไก่ก็มาฮอดตำแหน่งนี่แหละครับ ถ้าติดตามรับชมเบิ่งครับผม ครับ ใส่กะต่าใหม่พี่น้อง มื้อนั้นเอาใส่น่ะเต้นออก เต้นออก ก็เลยเฮ็ดตัวนี้ใส่ เปิดไว้ก่อน มันหามีปลา บ่าวไก่เฮ็ดกะต่าใหม่ เฮ็ดแนว เอาด่างใส่นะครับพี่น้อง เอาด่างใส่กะต่าหาเห็ดคือเก่านะครับ เอาด่างใส่นี่ ถิ่มปลาใส่นี่มันจั่งบ่เต้นพี่น้อง ผู้ใดอยากเลียนแบบบ่าวไก่ก็เฮ็ดเด้อครับพี่น้อง เอาไปใส่ปลาง่ายครับ ก่อนนะ เริ่มสตาร์ทก็เจอแล้วครับพี่น้องผม พุ้นน่ะ พี่น้องครับ พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้อง นะ พุ้น ปลาขาวครับ พุ้นน่ะ เริ่มสตาร์ทก็โดนแล้วครับ โดนแล้ว เพิ่งเริ่มต้นครับ ใส่เนี่ยจั่งบ่ดิ้น ถืกอยู่ครับ หม่องนี้ เป็น 10 อยู่ครับนี่ ปลดออกซะก่อนพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้อง อ้าว ปลาขะแยงอีกแล้ว เหมือนกับใส่มือบ่าวไก่ปวด จึบๆ เลือดแตกออก เงี่ยงหลังเพิ่นนี่ครับ สำคัญ คมกว่าอันนี้ เงี่ยงก็ว่ามันเข็มพุ่นนี่ครับ นี่เพิ่นนี่ ปลดก็ยาก ปลาอันนี้ นี่ครับ ถึงแม้ว่าเราจะหักเงี่ยงออกแล้ว เพิ่นมาติดอยู่นำมองก็ยังเสียบมือเราอยู่เด้ครับนี่ แมงอันนี้ เนี่ยๆๆ คันบอก หาหลายแต่สิเสียบกัน ครับ นี่ครับพี่น้อง ช่วงหันยายไผ่กับมานเฮ็ดพี่น้องผม <laughs> เราก็ได้ ถือช่วงเฮ็ดปวกเกิดพอดีครับ มานเลยเรา บ่าวไก่ก็ไปฟอกแบบ บ่ได้ตั้งใจ ไปฟันใหม่ก็ไปพ้อ ครับ โอ้ยปลากัน นี่ตัวไข่ๆเด้พี่น้องพุ่นล่ะไข่อ่องป่องเอ่งแปงอยู่ครับ ตัวปลา โอ้ยอยากให้ FC ผม ปิ้งกินเด้เนาะ ไปทอดครับ ตากดีๆทอด แซ่บกรอบๆ ปลาสดๆครับจากห้อง เป็นห้องเป็นน้องบ้านบ่าวไก่เองห้องธรรมชาติครับอยู่ไกล อยู่ในป่าในดง ก็มีหนอง เด็ดหมองนี้ ครับเว้นต่อ โอ้ยอย่าสิมุนคักเลยที่ไรจังสิมุนคักไร ขี่กระเตือกระไรพี่น้องผม นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ขาดครับ ถือกัดครับขาดเลยตัวนี้ ถือสอย หาอยากหากินครับพี่น้องผม พี่อีกครับนี่ นี่อีกสองตัวครับ โอ้พี่น้องผม นี่ปลากระไทยมีมากเลยครับผมล่ะ ขาวจั๊วะเลยครับนี่ สดๆครับดินลุกๆเลย สดๆเลย นี่ครับ เราไก่กับทั้งปดทั้งสีกแล้วครับพี่น้องผม นี่ตัวนึงครับ ปลาเอียงมากัดหางกัดอันนั้นมันพี่น้องผม ตัวก็มาสวบกับไปสิเป็นปลาโดหน่อยปลาหมู่นี่นะครับ ปลาสะโดหน่อยแน่อาจจะเป็นปลาบูแน่ กัดเพิ่น เห็นเพิ่นติดมองมันก็สิสวบเอาซั่นติเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมอง เอ้ยพี่น้องมองนี่สองตัวสามตัวครับพุ่นครับพี่น้องพุ่น นี่ ถือเรื่อยๆครับถือพอได้ปลดเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องผม ถืกอยู่ครับพี่น้องผม ก็พอได้ปลดไปเรื่อยๆ ก็เพิ่งยามมาบ่ทันได้ไกลครับ หม่องละโตสองโต นี่ครับตัวนึง นี่ปลาเข็ม ไอ้หน้าแหลม ไอ้หน้าแหลมก็ถืกครับ นี่ครับพี่น้องผม บักหน้าแหลม นี่ครับ ดิ้นอยู่ข้างหน้านี่ครับ สองตัวครับพี่น้องครับ นี่ จุกเจาะเลย ปลาขาว หาใส่ปลาไปอยากไปกินพี่น้องผม ตากไว้ ยามแล้งบ่าวไก่ก็อยู่จั่งซี้เด้ครับพี่น้อง หาอยู่นำฮ่องนำหนอง ใส่เบ็ดแหน่ ใส่จั่นแหน่ ปลากาครับ ปลากา ปลาหมอตากลับ นี่ครับ ปลาหมอตากลับ หาใส่เบ็ดใส่มองแหล้ว บ่าวไก่ก็หาอยากหากินอยู่นี่ ยิงปลาก็ยิงอยู่นี่แหละครับ อยู่ในฮ่องนี่ล่ะ ก็หาอยู่นี่ เบิดปีเบิดแล้งอยู่นี่ คันน้ำบกมาหลายๆ ก็สิได้พาพี่น้องมายกสะดุ้งอยู่นี่ โอ้ พี่น้องผมไปแล้วนะ เห็นครับ นี่ จั่วๆ อยู่นี่ หม่องนี่สี่ตัวครับนี่ นี่ หม่องนี่สี่ตัวครับ นี่สิถืกอยู่จัก ถืกเป็นบางช่วงบางตอนเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าวปลดเด้ครับ <laughs> อยากให้พี่น้องเห็นนำได้หลาย ปลามันถืก เรื่องนกเขาบ่าวไก่ก็ยังทันได้เซาเด้อครับ เอฟซีบางท่านโทรมา บ่าวไก่เซาเล่นนกเขาแล้วบ่ เพิ่นว่า บ่ครับ บ่าวไก่บ่ทันได้เซา แต่ว่าบ่าวไก่ <coughs> เล่นเป็นยาม เพราะว่าช่วงนี้นกเขาทางบ้านบ่าวไก่มันบ่หาวนะครับ นกป่ามันบ่หาว แต่ว่านกต่อเฮามันก็ขันอยู่ แม่นเฮาออกไปต่อมันก็บ่ค่อยถืกครับ มันบ่กล้าสู้ นกป่าบ่กล้าสู้มัน เพิ่นบ่ทันได้หาว นี่ปลาเสี่ยมครับพี่น้องผม ปลาเสี่ยมน้อย นกป่ามันก็บ่ทันได้หาว บ่าวไก่ก็เลยบ่ออกไปต่อ บ่าวไก่บ่ได้ไปทางกว้างทางไกลคือหมู่เพิ่นไปนะครับ เพราะว่าบ่าวไก่ก็บ่มีรถไปนำเพิ่น ก็ให้หมู่เพิ่นไป เอาไปหาปลาพี่แล้วบัดนี้ ฮอดยามพุ้นก็พอได้ห่อเอาปลานี่ตั๊วเนาะพี่น้อง ห่อข้าวห่อน้ำไปหาแนวอยากแนวกิน ปลาเสี่ยมน้อยครับ อ๋อ ของดีเท่าเพิ่นนี่ คิดดีคักเว้ยเพิ่นนี่ นี่ครับปลาเสี่ยม ปลาเนื้ออ่อน พี่ครับ ครับ ครับ พี่น้อง พี่น้องผม ปาด หม่องนี้ พี่น้องพู้นล่ะ หม่องนี้ถืกอยู่ครับพู้นล่ะ เป็นปุ่มเลย ถืกเป็นปุ่มเลย ถืกเป็นปุ่มเลย เดี๋ยวปลดปลาหม่องนี้แล้วก็สิ เอาไปก็สิปลดปลาม่วนไปอีก จะไปเบิ่งหม่องปากที่สองเนาะครับเนาะพี่น้อง มันจั่งบ่ได้สายเวลา บัดเทื่อมันถืกหลายๆ ถ้าได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอีก มันสิดนพี่น้องครับ บ่แม่นหยังนะ ดนพี่น้องรับชม บ่าวไก่ก็สิพาพี่น้องหาไปสิแหล้วครับพี่น้อง พี่น้องรับชม ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาคิดฮอดบ้านเนาะ ผู้เคยเซียนหา ผู้เคยหาปูหาปลาครับพี่น้อง ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนา ผู้อยู่ไกลก็คิดฮอดแล้ว หาเห็ดหาปลา เคยหากบหานั่นหานี่ คิดฮอด บ่าวไก่ก็คือกันพี่น้องผม ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานไกลๆ ก็คิดฮอดเฮือนฮอดซาน คิดฮอด เคยหา อยากไป นี่ครับ โอ้ ข้างนอกก็ถืกอยู่ครับพี่น้องพุ้นล่ะ นี่ ถืกอยู่เรื่อยอยู่ครับ ปลาแปะก็มีตัวงาม นี่พี่น้องผม นี่ อยากไปหาเด้ เขาว่า ลบเมือนี่ละ เขาว่า อ๋อ มาตัว บ่าวไก่ก็ขอบบุญขอบคุณเอฟซีผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาเด้อครับ ที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ นี่ ก็ถืกไปเรื่อยๆ อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดก็ให้บ่าวไก่ขออนุญาตปลดไปอีกสักก่อนเด้อพี่น้อง มันสิดน มันสิดนเวลาพี่น้องรับชมครับ จั่งถ่าเบิ่ง บาดมันถืกอีกเนาะพี่น้องเนาะ เจ้านี้ก็ถืกห่างๆ ครับ ถืกไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องผม แต่อยากให้พี่น้องรับชมอยู่ครับ แต่ว่าก็ย้านดนช้าเวลาพี่น้อง เดี๋ยวยังติดตามรับชมนำบ่าวไก่อีกเทื่อนึงครับผม ปาดโธ่พี่น้อง บ่ได้ถืกหลายหนึ่งพี่น้องพุ้นล่ะ นี่ มองนี่ถืกหลายเลยครับ ข้างหน้าก็โดนครับ ข้างหน้าก็โดนหลายอยู่พี่น้องผม ว่าสิอันนี้เห็นมันถืกหลายๆ ก็เลยให้พี่น้องผมเบิ่งนำ ตอนซ่อนอยู่ครับ หม่องนี้ ตาอ่อนซ้อนปลา ปลาปวดครับ อยากให้พี่น้องเห็นนำ หม่องถืกหลาย ทั้งตัวกะปลดง่าย ทั้งตัวกะปลดยากๆ พี่น้องผม เดี๋ยวมันสิเกี่ยวสิเกาะไป เออ มอง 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 นี่นะครับพี่น้องผม ข้างหน้าครับ ครับพี่น้องผม พี่น้องนะ พู้นละครับ ขาวๆ อยู่พี่น้องผม ถืก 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 ปลาถืก อยู่หม่องนี้ โอ้ เรือก็หันดีครับ เรือบ่าวไก่บ่ได้ใส่หางเสือครับ เรือพลาสติกมันต้องใส่หางเสือจั่งสิดีแน่ พุ้นละหม่องนี้ ถือเป็นจุ่มเลย หลุดมือ ใครแน่จะลงเรือ นี่ล่ะ หาเหยื่อปลาน้อยได้สิพาพี่น้องใส่เบ็ดอยู่ ให้ได้เหยื่อก่อนครับพี่น้อง คันเหยื่อเฮาเอานำมองจั่งซี้มันบ่ทนครับพี่น้อง บ่โดนมันก็ตาย โอ้ ตาย ตาย ครับผมพี่น้อง ปากแรกผ่านไปครับ ได้แน่อยู่ครับ ได้หลายอยู่ ปากแรกผ่านไป เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งปากที่สองครับพี่น้องผม ที่นี่ ว่าจะถืกบ่ ปากที่สองครับ นี่พอจะมาฮอดครับพี่น้อง ครับ พอจะมาฮอดก็เห็น นี่ สองตัว สามตัวพี่น้องผม อุ้ยนี่ตกลงนี่อุ้ย ตัวกระต่ายครับพี่น้อง ตัวสวยๆครับ มองทางมอง บางตัวก็หมุนพันเขาก็ปลดยากเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับมองใส่นี่เพราะว่ามันก็ห่างกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีอีกใส่หนึ่งห่างๆอยู่ข้างในพู้นเดี๋ยวบ่าวไก่จังสิพาพี่น้องไปติดตามรับชมเบิ่ง ถ้ามันถือก็จัง ถ่ายทำพี่น้องผมเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับตัวนึง ปลากระไทยตัวสวยๆว่าในตัวใหญ่ยายไผ่กับปีงกินแล้วครับผู้เฒ่าปีงกินไข่นั่น เราเสียบไข่มันพี่น้องผม บำรุงไข่ จะกินผู้ใดปลาอ้วนตุ้ยนี่ก็แบบนี้ครับพี่น้อง ปลาอ้วนตุ้ย ขะแยงอ้วนตุ้ยครับ อุ้ยอันตรายอันตรายปลดอย่างยากแน่นอนนั่นก็ใส่มือจับโลดเองนี่ อย่าว่าที่เราสิว่าเดี๋ยวน้องพี่น้องว่า ครับ ถือปลาอ้วนตุ้ยอีกแล้วครับ ปลาอ้วนตุ้ย หักเนี่ยก่อน ตัดไฟล้างซะก่อน ป้องกัน นี่ป้องกันไว้ซะก่อน นี่ครับงามๆเลยครับปลานี่แกงเส้นนมมีสมโอ้คักเลยพี่น้อง ปลาอ้วนตุ้ยอีกแล้ว เนี่ยนอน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 คุณว่าบ่ เนี่ยนอนนอนนอนจีละ นอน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 คันคนบ่ตาย จึ๊บมี เอ้ย ครับพี่น้อง ปาดผมพี่น้องคุณละ อุ้มนี่ครับ อุ้มนี่ครับพี่น้องหลายตัวอยู่ครับหลายตัวอยู่ คุณละ นี่ตัวงามๆครับ ปลาขาวดอกงิ้วปลาขาวหมากงิ้วเพิ่นเอิ้น บ้านบ่ไกลเอิ้น แต่ทางอื่นจักสิเอิ้นปลาหยังนะครับ ตัวสวยงาม อีกตัวนึง เนาะ ขาถือหม้อ ถือหัวเรือขวกรถตัวนึงครับ โอ้ย หลุดมือซ้ำ ถือจังหวะดิ้นพอดี เด้อ บ่ได้เนี่ย นี่ลุกๆ อยู่พี่ พี่น้องผม นี่ เอา บ่ได้อยู่นี่ สิบ่ได้อยู่นี่ เอ้า บ่ได้อีหลี หลุดครับ ได้ครับพี่น้อง ครับ ได้เพิ่มขึ้นมาอีก เอ้า ฟุ้งออกละ ไป เหลืออีกไซส์หนึ่งครับพี่น้อง ถ้าติดตามเมื่อกี้ครับ ครับผม มาลุ้นมองห่างกันเบิ่งครับ มาฮอดนี่มาเห็นตัวหนึ่งครับพี่น้องผม ปลาขาวดอกงิ้วตัวใหญ่ๆ เลยครับ พู้นล่ะ มานี่มาเห็นตัวหนึ่งครับ เพิ่งมาฮอดพี่น้องผม ไซส์ใหญ่ครับ รุ่นนี้ พู้นล่ะพี่น้องผม ไซส์ใหญ่ๆ เลย ไปลุ้นนำบ่าวไก่เบิ่งครับ มา ว่าสิมีอีกบ่ หมานบ่ อ๋อ แต่นี่ถือแต่ตัวเดียวที่แดกๆ นี่บ่ ครับพี่ พี่ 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 พี่น้อง พี่ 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 พี่ครับพี่ เอา สอง สองครับพี่น้อง นี่ตัวนึงนี่ นี่ ปลากาหนึ่งตัว นี่ครับ ปลากระไทใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง พู้นล่ะ โอ้ย กระไทแม่นี่พี่น้องผม พู้นล่ะ แม่เป่งๆ เลยครับ ตอนซ่อนเถอะพี่น้องผม พู้นล่ะพี่น้อง อ้วนตุ๊บเลย ปลายังพี่น้อง ปลาเข็งใหญ่ โอ้ย ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง ปลาติโต แม่นี่ โอ้ย แบบใหญ่ครับ แบบใหญ่เลย แต่ว่ากระต่าย กระต่ายช่วงเพิ่นเป็นคือสิตัวงามเนาะพี่น้องเนาะ ตายของน้อง ใส่ทางออกทางเขาเพิ่น โอ้ย แข็งเกือเดือ เอ้ย น้ำพี่น้อง เพิ่งน้ำ เอ้ย มีแต่น้ำแท้ เกล็ดแข็งครับ เพิ่นนี่ ปานปลาหมอเลี้ยง ปลาเข็งเลี้ยง ขาดจนได้ จังแล้ว คมอีหลีเด้อพี่น้องผมเพิ่นนี่ พู้นล่ะ พวดๆ เลยพี่น้อง <laughs> ขาด แบบใหญ่ครับเพิ่นนี่ ครับผม ขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ เด้อครับ ที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับ สรุปผลรายได้เฮาครับ นี่ เลยเคิ่งกะต่าอยู่ครับ พี่น้องผม ปลาเข็งมีตัวใหญ่พี่น้องผมพู้นล่ะ ตัวสวยเลยครับ ปลาขาวก็ตัวใหญ่พี่น้องผม ตัวใหญ่งามๆ ครับ ตัวนี้แฮงใหญ่ครับพี่น้องผม บุ้ย แบบใหญ่เลยครับ ขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ ครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับ มื้อนี้ก็สรุปรายได้ก็ได้หลายเติบอยู่ครับ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง และร่ำรวยๆ สู่ทุกคนเด้อครับ พี่น้องผม เอฟซีของผมก็ได้ บ่ว่าแต่พี่บ่าวไก่สิพาพี่น้องไปหาหยัง บอกพี่น้องก็ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ บ่าวไก่กราบขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ ครับผม ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สุขุสุขคนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ฝากบ่าวไก่ผู้แหล่ๆ นำเด้อพี่น้องนะครับ ได้แน่อยู่ครับมื้อนี้ ก็ได้บ่หลายปานมื้อวานนะครับ มื้อวานมื้อก่อน นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยัง ฝากพี่น้องติดตามนำเด้อครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง